อายะอายะยะอายะอายะ
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ตอนนี้เราอยู่กับ Working Woman ท่านนี้เลยถือว่าเป็นสาวเก่งมากๆเลยนะครับ เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ขอให้พี่ปอแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ค่ะ
พี่ปอค่ะโชติรสรัตนพีรพงศ์นะคะ
ครับ ครับพี่ปอครับที่นี่ True Love Cafe หรือ Neverland
True Love at Neverland
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
คือดั้งเดิมเราเป็น Neverland Siberian
ครับ
ค่ะ
เป็นฟาร์มมา 14 ปีด้วยกันนะคะแล้วก็มีไอเดียที่จะเปิดเป็นร้านอาหาร
อืม โอ้
คือพูดง่ายคือเปิด Public ให้คนเข้ามาชมฟาร์มนะคะ
ครับครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้คนนิยมเลี้ยงกันมาก
อืม
แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงว่าจะรู้จัก
อืม
สุนัขพันธุ์นี้ก่อน
ค่ะ
ครับ
จะศึกษาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอไปเลี้ยงแล้วส่วนมากก็ผิดหวังก็ทอดทิ้ง
อืม
อืม
ก็เลยจริงๆวัตถุประสงค์หลักคืออยากจะเปิดให้คนเข้ามาชม เข้ามาเรียนรู้นิสัยที่แท้จริงของเขา
ครับ
แล้วก็การดูแลเลี้ยงดูเขาในเมืองร้อนชื้นอย่างเรา
ค่ะ
อืมไม่ทำไมพี่
ใช่
แต่กลายเป็นอย่างนี้ไปก็
ปอ ทำไม เลือกไซบีเรียน
อ๋อเราเลือกไซบีเรียน ทำ <laughs> ไมถึงเลือก เพราะว่าจริงๆพี่ไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำนะคะ
อืมครับ
ไปเห็นเขาวันแรกที่เจอเนี่ยก็คือ ชอบตัวเนี้ย
อืม
คือเอาไปชอบเนี้ย
อ๋อไปเจอชอบ
ครับ
ก่อน
ไม่รู้ว่าไซบีเรียนหรืออะไรไม่รู้แต่ฉันชอบเธอ
ไม่รู้พันธุ์ด้วยว่าพันธุ์อะไร
อ่า
ไม่รู้แล้วก็บอกเอาตัวเนี้ยชอบตัวเนี้ย
อ่า ครับอืม
ไม่เคยชอบหมามาก่อนในชีวิต ไม่เคยอยากจะเลี้ยงหมา
อืม
ครับ
แต่ว่าความที่เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรจะทำก็ว่างเปล่าฟุ้งซ่าน
ค่ะ อืม
ไม่ค่อยมีเป้าหมายชีวิต
<laughs> ครับอืมอืม
แล้วเสร็จแล้วเราก็จากนั้นเราก็ชอบดูหมอใช่ไหม
ครับ
พอมีความทุกข์ความอะไรเราก็ชอบดูหมอพอดูหมอ
ค่ะ
อืม
หมอบอกฉันเบื่อเธอเธอเลี้ยงหมาดีกว่า
อ๋อ
ดูกันจะเป็นเพื่อนกันอะ
ครับอืม
บอกเธอเลี้ยงหมาดีกว่า
อืม
เลี้ยงแล้วจะมีความสุขขึ้นไม่ได้หมายความว่าดวงต้องเลี้ยงหมา
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็บอก
แต่เขาแนะนำนั่นเอง
เขาแนะนำเขาบอกเธอเชื่อฉันเธอเลี้ยงหมาแล้วเธอจะดีขึ้น
อืม ครับ
ก็เราก็บอกว่าโอ้โหเราเองยังเอาไม่รอด คือยังไม่มีความสุขเลย
ค่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆจะไปเลี้ยงหมารับภาระเพิ่มอีกชีวิตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้
พูดถึงที่เขาที่คุณหมอแนะนำและให้ไปเลี้ยงสุนัขแล้วคือยังไงตัดสินใจคือไปซื้อที่ไหนวันนั้นที่พี่ต้องไปดูน้องสุนัข
อ่า
คือจากนั้นมาเป็นปีๆเลยอะ
อ๋อครับ
กว่าจะแบบชักจะโอนเอ็น
อืม
ค่ะ
หรือจะเป็นทางออกเนี่ยเราก็มองอยู่เรื่อยเลๆมองในที่สุดไปเจอเพชรช็อปอันหนึ่ง
เดินมอง
ครับอืม
แล้วก็ ไปเห็นในตัวเนี้ยตามันฟ้าแล้วก็ ตัวเป็นสีดำ
ค่ะ
ครับ
ดำขาวแล้วก็อุ๊ยตัวนี้ไม่เคยเห็นทำไมหมาตาสีฟ้าได้ด้วยเหรอ
อืม
เอาตัวนี้แหละจากที่เป็นปีที่เราดูมานะ
ครับ
ค่ะ
คะก็บอกเอาตัวนี้แหละ เขาบอกว่าตอนนั้นเขาบอกเท่าไหร่ 15,000 เราก็อุ๊ยตายหมาอะไรมัน 15,000 คือเราคิดว่าสักพันสองพันอะไรอย่างนี้ไม่เคยเลี้ยงหมาไม่เคยซื้อหมามาก่อนเขาบอกโหสงสัยพี่ไม่รู้จักพันธุ์นี้ตอนนั้นเขาบอกว่าหนัง
<laughs> ครับอืม อาครับๆอืมๆๆ
Snow Dog กำลังจะมา
ครับ
ค่ะ
เขาบอกเดี๋ยวพี่ไปดูนะหนัง Snow Dog แล้วพี่จะรู้จักพันธุ์นี้เราก็บอกเออเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย
อืม
ซื้อ
ชอบตัวนี้แหละซื้อ
อ่ะ
ตัดสินใจซื้อเลยใช่ไหมครับเริ่มต้นตัวแรก
เสร็จ ซื้อ ตัวแรก
ครับ
ก็คือโดยที่ไม่รู้อะไรก่อนเหมือนทุกคนที่นั่นน่ะแหละแต่นี่โชคดีที่ว่าของเรามี
อือฮึ ครับ
facility
ครับ
เรามีสถานที่เขาวิ่งเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยพร้อมนะคะ
อืม ครับ
คือที่นี่ใช่ไหมคะ
ที่นี่คือที่นี่แหละนี่คือบ้านพี่เอง
อ่าที่นี่เลย
ครับ
นะคะเราก็เริ่มเลี้ยงตัวที่หนึ่งเสร็จมีตัวผู้ก็อยากมีตัวเมีย
อา
จะได้มีลูก
ครับ
นี่พอมีตัวเมียเราก็ไปเริ่ม ศึกษาแล้วเอ๊ะมันมีสายพันธุ์ประกวดสายเลือด
ค่ะ
อ
แชมป์อย่างเงี้ยื
ม
เราก็เลยใช้วิธีว่าอ่านจากเว็บไซต์ดูข้อมูลแล้วก็เอาไปที่ฟาร์มแห่งหนึ่งตอนนั้นเขาจะเป็นฟาร์มที่ดังที่สุดในประเทศไทยชื่อ
ค่ะ
Q Kennel
พี่ปอครับขอคั่นนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเริ่มรัก
ค่ะ
อืม
เออ
คือจริงๆพี่
หลังจากที่เราไม่เคยมีอะไรกับ
จริงๆพี่ว่า
เจ้าน้องหมาเลยครับ
ความที่เป็นหมาเนี่ยนะ
อืม
พี่ว่าได้พันธุ์อะไรมาก็รักหมด
อืม
แต่เผอิญมันเป็นพันธุ์นี้ที่เราไปถูกชะตาที่หน้าตา
ครับ ครับอืม
อืม
พี่คิดว่าถ้าเกิดพี่ไปถูกชะตาตัวอื่นแล้วเอามาพี่ก็รักเหมือนกันเพราะว่าหมาเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ไร้เดียงสา
อือฮึ ครับ
ยังไงยังไงพี่ว่าใครได้ใกล้ชิดหมาก็ต้องรักทุกตัวไม่ว่ามันจะเป็นหมาไทยหมาอะไรต่างๆนานา
อืม ครับอืม
มันเผอิญมาเป็นตัวนี้เป็นพันธุ์นี้แต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีกลิ่นตัว
อืม อ๋อ
มันรักสะอาดแล้วมันไม่มีกลิ่นตัว
อืมๆ ครับ
มันเลยเออดีปกติหมามันจะมีกลิ่น
ใช่ใช่ครับพี่
ลองพี่มีโกลเด้น29ตัวนี่หึงเลยนะ
<laughs> ใช่ๆ
ก็ถือว่าเขาเป็นพระเอกตัวแรกที่มาเลยที่นี่นะคะ
อ่า
อืม
เป็นผู้ชายใช่ไหมคะเป็นผู้ชาย
ใช่ เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายด้วย
แล้วก็ไปหา
นั่นเอง
นะครับ
ตัวเมียจากฟาร์มเนี่ยที่ว่าพอได้ตัวเมียมาเขาก็เริ่มชี้ให้เห็นความแตกต่างว่า
ครับ
ของเขาเนี่ยมันสายพันธุ์ที่ใช้ประกวดนะมันเป็นอย่างนี้โครงสร้างเป็นอย่างนี้ขาหลังต้องมีขาอย่างนี้เส้นหลังอย่างนี้
อาครับ
แล้วเราก็มามองของเราเขาพูดทีแล้วก็มามองเรามองเขาทีมองเขาที
อ่าใช่ไหม
อืม
มันชักไม่ใช่คือแบบอ้าวอย่างนี้มันก็
อา
จะมาเป็นอะไรนะคู่กันที่ว่าจะให้ลูกออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ละ
ครับ
เราก็ต้องไปหาที่เป็นสายเลือดแชมป์ตัวผู้ตัวใหม่มาอีกชัก
มาอีก
อืม
จะไปกันใหญ่
ครับ
ทีนี้มันก็เริ่มชักจะไปกันใหญ่ตอนที่เริ่มนำเข้า
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นอเมริกันแชมป์เข้ามา
อ๋อ
คู่หนึ่งเนี่ยเกือบล้าน
ค่ะ
นะคะเวลาที่นำเข้ามา
โอ้โฮ จากที่ตัวหนึ่งเราว่า15,000นี่ว่าแพงแล้วนะครับอืม
ว่าแพงแล้วใช่ตัวที่สองนี่เขาบอก 40,000แล้วก็
ครับ
มีความรู้สึกว่า จะบ้ากันไปใหญ่แล้ว
<laughs> อืม
40,000
เริ่มจะบ้ากันไปใหญ่แล้วแต่ว่าก็เอามี
ครับๆอะฮะ
แล้วก็
เงินก็ควักกระเป๋าซื้อเพราะมันสวย
อา
ซื้อ
จริงๆมันสวยจริงๆนี่พอเริ่มนำเข้ามาปุ๊บเป็นอเมริกันแชมป์ก็
อืมๆครับๆครับ
เริ่มเป็น400,000 380,000
อืม
อัพไป
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรื่อย
ตอนนั้นคือยังไม่มีธุรกิจ
ไปเรื่อย ไม่มีอะไรหมด
อ๋อ
ยังไม่เคยมีธุรกิจอะไรเลย
ครับแต่เพียงแค่ว่าเห็นแล้วสวยเห็นว่าเราศึกษาแล้วชอบ
อ่ะชอบก็ซื้อมา
ๆเริ่มแบบศึกษาแล้วเริ่มอยาก
อืม ครับ
และ
ให้
อืม
ก็ซื้อมาอยากเป็นเจ้าของแล้วก็ไม่ได้ทำธุรกิจเปิดผสมอะไรนะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ผสมแล้วก็ข ขายลูกเริ่มขายลูกเพราะว่าเริ่มมีคนให้ความสนใจ
อืมอืม ครับ
ตอนแรกวัตถุประสงค์เพียงแค่ว่า เราไปหาซื้อที่ไหนเนี่ย เขาก็จะเก็บตัวที่เราอยากได้
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาเก็บนะไอ้ตัวนี้เจ้าของเก็บ
อืม
ครับ
เอ๊ะงั้นเราก็ซื้อมาเองมั่งแล้วเราก็เก็บมั่งสิ
อืม
ที่เหลือเราก็ขายมั่ง
อือฮึ
เราจะได้ตัวที่เราอยากได้อย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นไปที่ไหนเขาก็บอกเขาเก็บหมดไอ้ตัว
ครับ
ค่ะ
ที่เราอยากได้
อืม
ก็เริ่มจากตรงนั้นแล้วเราก็ได้เก็บสมใจ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มดังเลย Neverland Siberian
หลังจากนั้นกี่ปีครับพี่ปอถึงมาถึงจุดนี้
10 ปีนี้ปีที่14แล้วค่ะปีที่14 แล้วค่ะ
ปีนี้ปีที่ 14 นะครับ
อืม
แล้ว
จนกระทั่งเป็นรูปร่างแบบนี้
ที่เป็นรูปร่างอย่างนี้ได้กี่ปีครับพี่
อย่างนี้เหรอ
ครับ
มันเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยมานานมากแล้วนะคะเพราะว่า
อ๋อ
มัน
พี่เป็นคนที่ทำอะไรต้องมีระบบและระเบียบ
ครับ
อ่า
คือเราจะไม่แบบเละเทะไม่คือไม่ต้องเป็นสัดส่วน
อืม ครับ
นะคะหมาก็อยู่กับส่วนหมา
ครับ
คนก็อยู่ส่วนคนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เราก็ลงไปหาเขาลงไปเล่นกับเขาอย่างสุนัขบางตัวเนี่ยของพี่เนี่ยเข้าบ้านได้บางตัวเข้าบ้านไม่ได้
อืมครับ ครับ อืมครับ
เพราะบางตัวเขาจะเละมากคือแบบเข้ามานี่โอ้เต็มไปหมด
อ๋อ
ค่ะ
คือแบบไม่ได้ถูก train แต่บางตัวเขาเป็นเองเขาเข้ามาเขาเรียบร้อยนอนหมอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วแนวคิดที่ว่าเริ่มให้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ไปเล่นกับน้องหมาได้นี้
มันเกิดจากอะไรตอน
เออเกิดจากตรงไหน
ก็จริงๆ
ไหน
ครับพี่เออ
มันเกิดจากความที่เราเหงาๆอ่ะ
อืม
คือเรารู้สึกเรามีความสุขกับหมาพวกนี้นะแล้วเวลาที่เราพาน้องหมาออกไปข้างนอกเนี่ย
อืม ครับ
คนก็จะมาชื่นชมของเรา
อืม
มาแบบ
คนเริ่มชื่นชมอ่ะ
มารวมกลุ่มแบบล้อมวงเราขาถ่ายรูปกันเนี่ยเป็นชั่วโมงเราไม่ได้เดินไปไหน
ใช่
อ่าอ่าอ่า
เลย
อืม
นะคะเราก็นึกเอ๊ะ
เริ่มคิด
รู้สึกว่ามันคือถ้าเกิดเราเปิดให้คนเข้าชมเนี่ย
ครับ
คงจะดีนะเราจะไม่ต้องเหนื่อยพาออกไป
อืม
คนก็มาบ้างนะวันสัก 3-4 โต๊ะเราก็นึกอย่างนี้
อ่า
แล้วแก้เหงา
ค่ะ
ครับ
เรามีหมาแล้วเรามีเพื่อนเป็นหมาแล้วแต่เราไม่ค่อยมีคนเข้ามา
อืม
ถึงเราจะเป็นฟาร์มมา10 กว่าปีเราขายดีด้วยแต่ว่าคนไม่ค่อยเข้ามาเพราะเราไม่ได้เหมือนแบบตลาดที่แบบว่าเข้ามา
อ๋อ ครับ
shop around มาดูซิมีลูกหมาไหมเราไม่เคยมีลูกหมาให้คนดู เพราะว่าเราทำทีละคอก
อืม
ทำคอกปีนึงใช้แค่เราทำแค่1คอกถึง2คอกเท่านั้น
อืม
มาถึงนี่จะไม่มีลูกหมาดูเลยก็จะเห็นแต่พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ควักเงินจองไว้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็รอพี่โทรตาม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลย
ถือว่าเป็น ธุรกิจที่
ใช่มองเห็นธุรกิจที่
คือมัน
มันจะเรียกว่าเป็นธุรกิจหรือ
สำหรับคนที่รักน้องหมาจริงๆ
จะเรีย
เปล่ามันก็ไม่ใช่นะพี่
นะครับ
กใช่คือ
แม็กมันไม่น่าใช่ธุรกิจ
พี่ไม่อยากจะเรียกว่าธุรกิจเพราะว่ามันไม่เคยเลี้ยงพี่ได้เลย
อืม
มันแต่เขาให้ความสุขกับเรา
<laughs>
ใช
อืม่
แล้วก็ให้กับคนที่กลับไปด้วย
ใช่
ใช่แล้วที่สำคัญคือคนที่รัก
นะใช่
คือพอคนเราเนี่ยพี่ค้นพบอย่างหนึ่งว่าถ้าเรามีความสุขจริงๆแล้วเนี่ยแล้วเรามีความสุขอย่างมากมายแล้วเนี่ยมันล้นเนี่ยเราอยากจะแบ่งปัน
น้องหมาเหมือนเราอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างที่พี่เขาบอกพี่ปอบอกแล้วก็หลังจากนั้นพี่ปอก็ไม่ไปหาหมออีกเลยหมอดูที่บอก
ไม่ต้องหาอีกเลย
<laughs> ไม่
ใช่ไหมครับ
จริง
ต้องไปหาอีกเลยถูกไหม
อื
ไม่ต้องไปหา
คะเพราะว่า
มๆๆ
อีกเลย
เรามีตรงเนี้ยมาแทนตรงนี้แล้ว
มีความสุขมากมาย
ก็คือพูดง่ายๆว่าหลังจากที่เริ่มมี น้องหมาเป็นเพื่อนแล้วตอนนี้ก็มีคน
ก็มีคนเข้ามา
เข้าไปเป็นเพื่อนด้วยนะครับโอ้โฮ
ตอนแรกพี่กะแค่ว่าเปิดเพราะบ้านเราอยู่ลึกใช่ไหมซอยลึกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนอะไรมา
ครับครับอืม ครับ
ไม่น่าเชื่อ
มากมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะจะมีคนเข้ามา
เพราะว่าคุณพ่อยังบอกเลยบอกว่าอุ้ยต้องเอารถไปรับนู่นมั้งหน้าซอยอะไรถึงจะมา
อืม <chuckles> พี่ปอครับถามนิดหนึ่งโดยเฉพาะชาวต่างชาติเยอะมาก
ค่ะ อันนี้บอกตรงไม่ทราบเลยว่าเข้ามาคนไทยยังพอทราบเพราะว่าก็จะมีอย่างน้องๆเนี่ยพวกสื่ออะไรเข้ามากันทุกช่องทุกทีวีทุก
อ๋อ อืม ครับอืม
magazine ทุกอะไร
ครับ
เข้ามากันเยอะมากจากที่น้องคนไทยเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปไปลงอะไรกันในโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้นะคะพวกสื่อก็ตามมาแต่ว่าคนต่างชาติพี่ยังย้อนนึกไปพี่ยังนึกไม่ออกว่าเขาเริ่มต้นจากตรงไหน
อืม ครับ เมื่อสักครู่ผมได้คุยกับชาวมาเลเซียน้องๆกลุ่มหนึ่งเขาบอ
มันเริ่ม
ค่ะ
กว่าเขาดูจากเว็บไซต์ดูจากอินเทอร์เน็ตพอเขาเห็นปุ๊บเขามีความรู้สึกว่าคือบุคคลเหล่านี้ก็คือเป็นคนที่รักสุนัข
ต้องมา อืม
รักน้องหมาอยู่แล้วก็พอมาปุ๊บก็เลยมีความรู้สึกว่าครั้งที่สองแล้วด้วย
ใช่
อืม
อืมนี่แสดงว่ามา
พวกคนที่มาซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติด้วยซ้ำค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็บินเมืองไทยบ่อยมากพี่นึกว่าโอ้ตายแล้วต่างชาติบินเมืองไทยบ่อยขนาดนี้เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบางทีมาเพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม ครับ
มาอีก
มาอีกแล้ว
ครับเห็นแล้วแบบโอ้โฮเรารู้สึกอึ้งแทนเลยเราเป็นคนไทยแท้ๆครับ
เลยที่นี่เลยกลายเป็น tourist attraction ไป
อืมครับ
ซึ่งก็เราก็ดีใจและภูมิใจ
ครับนะครับอะช่วงท้ายของรายการเนาะอยากให้พี่
ดีใจ
ใช่
ปอได้มีอะไรฝาก
กับท่านผู้ชมนะคะ
ก็ ค่ะ ฝากสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงพันธุ์นี้ดีกว่า
อืม
ค่ะ
บอกตรงๆว่าไม่สนับสนุนให้เลี้ยงนะคะถึงแม้จะเป็น breeder ก็ไม่คือยังไงมาศึกษาก่อนดีกว่าว่าเราชอบเขาจริงหรือเปล่านะคะที่นี่เป็นที่เดียวที่บอกว่าพวกคุณจะเข้ามาศึกษาได้แล้วมาสัมผัสความจริงได้ว่าพันธุ์นี้นิสัยเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็การดูแลเลี้ยงดูในเมืองไทยเราซึ่งเป็นเมืองร้อนชื้นเนี่ย
ครับ อืม
มันจะต้องอย่างไรนะคะแล้วเราทำไหวไหม แล้วก็ลูกๆที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ก็พามาดูซะว่าอย่างเงี้ยจะเลี้ยงได้ไหมนะคะ
ครับ
เป็น
ฝากไว้อย่างนี้ค่ะ
ข้อคิดที่ดีครับ
ที่ดีนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเลี้ยงสุนัข
ครับ
ใช่
นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกนิดนึง
พันธุ์นี้
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงบอกว่าเราพร้อมเราทุกอย่างเนี้ยนึกเลยไปถึงตอนเขาแก่ด้วย
อืม
นะคะเพราะว่าการดูแลสุนัขที่แก่เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าต้องทุ่มเทจริงๆพี่เริ่มฝากสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงสุนัขในข้อนี้ ก็ปีเนี้ยเพราะว่าพี่เริ่มมีสุนัขที่แก่14ปีแล้วพี่เริ่มรู้สึกว่า โอ๊ยแล้วถ้าเกิดเราแล้วพี่หยุดตอนปีนี้พี่หยุด breed นะคะเพราะว่าหนึ่งสถานที่พี่ไม่พร้อมที่จะ breed หมาแก่เนี่ยไปครอบครองห้องหมาเด็กหมด
ครับ
นะคะแล้วก็มันเป็นงานค่อนข้างที่จะต้องทุ่มเท
อืม
แล้วเราก็เลยอยากจะบอกว่า เวลาจะเลี้ยงอย่านึกแค่วันนี้พรุ่งนี้หรือปีนี้นึกไปถึงที่เขาจะแก่ด้วยที่เขาจะเดินไม่ได้แล้วเราต้องคอยอุ้มเขายกพลิกตัวหรืออะไรอย่างนี้นะคะคอยดูแล
อืม อืม เอาละครับ ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณนะครับพี่ปอมากๆเลยนะครับที่ให้ทางทีมงานแล้วก็รายการแมวจอมซ่าหมาจอมซนของเราได้มาทำรายการที่นี่เรามีผลิตภัณฑ์นะครับของอายะนะครับ
ค่ะ ใช่ นะคะมอบให้
มอบให้ด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้น้องหมาน้องแมวแข็งแรงนะครับมีสุขภาพดีขนไม่หลุดร่วงง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือขับถ่ายไม่เหม็นฝากเอาไว้ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้
<laughs> ค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะรายการแมวจอมซ่าหมาจอมซนนะคะคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็พบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะได้วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนั่นเองนะคะ
ครับยังลืมนะครับฝากเอาไว้ด้วยกับที่นี่นะครับก็คือ
เนเวอร์แลนด์
สถานที่ Neverland นะครับ
ค่ะ
Siberian
ใช่ ค่ะ
True Love and Neverland นั่นเองนะครับเท่ากับคุณผู้ชมที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับรักน้องหมาโดยเฉพาะพันธุ์ไซบีเรียนก็มาได้เลยนะครับ
ค่ะ อ่า ได้เลยนะคะและนี่ค่ะเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อที่นี่ได้เลยนะคะมีทั้ง
ครับ
Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เขาเปิด2
เป็นรอบ
เป็นรอบนะคะต้องโทรศัพท์เข้ามาสอบถามก่อนนะคะ
ยังไงในรายละเอียดของเราจะมีให้ครับสำหรับในวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่ในเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก่อนเร็วชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไรเอ่ย ไอโยโยดีครับก่อน
อายะ อายะ อาหารแมวมา อายะอายะ อาหารแมวมา อายะอายะอายะ
สนับสนุนโดยชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
อายะอายะ อาหารแมวมา อายะอายะ อาหารแมวมา อายะอายะอายะ